สวัสดีค่ะ น้องหญิงอยู่อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยานะคะ น้องหญิงจะขับรถไปทางอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครจ้ะ เข้าสู่ถนนกาญจนานะคะ ตอนนี้ออกจากวังน้อยแล้ว เราก็จะไปเจอทางแยกแรกนะคะ ที่จะขึ้นทางด่วนค่ะ เขาไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะคะ แต่บอกให้ฟังว่าทางแยกแรกก็คือทางด่วนที่จะไปบางนานะคะ จำทางไว้นะคะ ทางแรกตรงนี้ค่ะ เราไม่ต้องเลี้ยวนะคะ เราจะขึ้นทางแยกที่สองที่จะไปทางด่วนตะวันตกนะคะ แต่เราไม่ได้ไปทางด่วนเหมือนเดิมค่ะ เฮาสิไปเส้นทางนั้น แต่ว่าเฮาไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะคะ เราจะไปเส้นกาญจนากันนะคะ เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะ นี่แยกแรกมาแล้ว นี่ ถนนกาญจนา ตะวันออกชิดซ้ายค่ะ เฮาบ่ต้องชิดนะคะ อันนี้จะไปบางนาค่ะ จะไปชลบุรีไปเส้นนี้นะคะ นี่ สุวรรณภูมิบางนาไปทางนี้ค่ะ เราจะไปทางแยกที่สองนะคะ เฮาก็ออกมาทางนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่ง พอได้สิออก ทางนี้ก็ออกไปค่ะ เราจะไปฝั่งพระราม 2 ฝั่งนครปฐม เราจะออกเส้นที่สองนะคะ เราก็ขับรถตรงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบนี้เราบ่ต้องเลี้ยวนะคะ สังเกต หันไผจำบ่ได้ สังเกตเลย มันจะมีปั๊ม ปตท. หม่องนี้กิฟฟรีค่ะ ปั๊มสุดท้ายค่ะ ต้องเลี้ยวให้ได้นะคะ ผู้ใดสิไปบางนาค่ะ หรือเยื้องกับวิทยาลัยสงฆ์นะคะ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจ้ะ ให้ก็คือแนมไปเห็นกับสังเกตปั๊มนี่ล่ะค่ะ นี่ต้องออกซ้ายไปนะคะ ผู้ใดสิไปบางนา บางนา หลังจากนั้นเฮาเห็นป้ายตัวนี้เรียบร้อยปุ๊บ เฮาออกซ้ายไว้ก่อนเลย เพราะกลัวหลงนะคะ ตีไฟเลี้ยวออกซ้ายไว้ค่ะ นี่ ตีไฟเลี้ยวออกซ้าย ถ้าเราไม่มั่นใจว่าทางแยกที่สองจะถึงตอนไหน ออกซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายไว้เลยค่ะ ออกทางคู่ขนานไว้เลยนะคะ หลังจากผ่านแยกนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นสะพานไปทางบางบัวทองได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องกลัวตื่นตงตื่นเต้น ไม่ต้องกลัวสับสนนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่อง GPS ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่หลงแน่นอนค่ะ มันจะมีทางให้ออกนะคะ ทางให้ออกสังเกตเลย จะมีเบี้ยช้างค่ะ ประตูโขงเบี้ยช้างเนี่ยออกไปเลยจ้ะ ออกไปรอไว้เลยจ้ะ ไม่ต้องรอทางแยกที่สอง ทางแยกที่สามนะคะ ออกไปเลยจ้ะ สำหรับคนไหนที่ขับนานๆ ขับรถมากลัวหลงทางนะคะ นี่ค่ะ เห็นประตูโขงช้างปะคะ นี่ นี่ โกดังช้าง โกดังช้าง เห็นโกดังช้างปุ๊บออกไปเลย จะมีทางเข้าหลายทางค่ะ หันย้านหลงออกทางแรกเลย ง่ายง่าย นี่ช้าง ช้าง ช้าง นี่ค่ะ นี่เราจะไปพระราม 2 ไปนครปฐม ไปกระทุ่มแบน ไปสมุทรสาคร ไปเพชรเกษม ไปเส้นนี้นะคะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ นี่ หาทางออกก่อน หลังจากอันนี้ลุงหน่วยเนี่ย จำบ่ได้กับลุง น้อยก็ได้เนี่ย ลุงนวยเขาไม่ได้เอาป้ายออกอยู่แล้ว เขาก็หาทางออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ไม่ใช่ทางออก อันนี้เป็นทางเข้านะคะ นี่นี่ละได้ละได้ละได้ละ ไปบอกแล้วให้ออกเขาก็ออกไปเลยจ้ะ มาสิพาออกให้มึง นี่คือ หลักการออกเส้น บางบัวทองนะคะ ไปพระราม2ค่ะ บางคนก็สิโอ้ตายแล้วไปจังไดเนี่ยเราจะพาออกให้มึง เปิดไฟเลี้ยวไว้เลยเหมือนรถข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวเขาก็เปิดนะคะ มันจะมีออก2รอบนะคะ รอบแรกคือมองนี้รอบที่2ที่อีกมองหนึ่งแต่ว่ารอบที่2อย่าพลาดค่ะ ออกมองแรกไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมองที่2มันสิพลาดมันสิยากยาก ออกมองนี้เลยนะคะ ติดก็ช่างมันรอไปก่อนสำหรับมือใหม่นะคะอย่าสิไปหวังน้ำบ่อหนานะคะ เอาน้ำบ่อแรกก่อนจ้ะ เอาให้รอดค่ะ ทันพลาดรอบที่2พูนไปลังสิตเลยนะคะ บ่ได้เข้ากาญจนาในหมู่บ้านเขานะคะ นี่ค่ะมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วัน พฤหัส พฤหัสรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันศุกร์เนี่ยรถสลาย ก็วันอังคาร รถจะเยอะ เพราะรถจะบรรทุกจะเยอะแล้วรถก็จะติดยาวนะคะ นี่ค่ะ ไปแบบช้าๆไม่เรียงๆค่ะ บ่ต้องห่วงนะคะ ว่าสิหลงทงหลงทางค่ะเมืองคลิปนี้คือจบเลย น้องหญิงมาดูค่ะจำทางได้หมดค่ะ มาทุกเดือนค่ะ นี่เห็นไหมมันจะมีท่าป้ายบอกเลยว่า บางบัวทองออกซ้าย บางพออยุธยาตรงไป หาคำว่าบางหันไผบ่มั่นใจปานใดกับมึงบางคำว่าบางบัวทองก็ได้ค่ะ หาป้ายบางบัวทองให้เจอแค่นั้นแหละจบ อันนี้ป้ายแรกนะ นี่ค่ะ เอาเสียออกสายนะคะ พอออกสายแล้วก็ไม่ต้องออกเลนขอบนะ ออกเลนกลางๆกับพ่อจ้ะ เดี๋ยวมันสิขึ้นโค้งหรือสิขึ้นสะพานบ่ได้ อันอยู่เลนขอบปัญหาเขาเบียงออก ขับตรงไปอีกช่วยอีกได้ไหมนี่ อุ้ยรถใหญ่ก็เยอะนะวันนี้ ถือว่ารถเยอะนะคะนี่ค่ะนี่ รถใหญ่เขาก็ให้เกียรติรถเล็กไงไหมเขาก็พยายามออกซ้ายให้เฮาเขาเลนกลางนะคะอ๋อ นี่เขาก็ให้เกียรติรถน้อย นี่เขาเล่นนี่นะอย่าไปเขาเล่นรถบรรทุกขนาดนะคะ เดี๋ยวเขายางเสียลำบากนะคะ เขาเล่นนี่ไวค่ะ เพราะว่ามันขึ้นสะพานแค่2เลนเท่านั้นนะคะ2เลนนะคะ เลนที่3ไม่ได้ขึ้นสะพานนะคะ เลนที่3คือ บ่ได้ขึ้นหลอดตรงไปเลยกสิไปบ้านลังสีคือเก่าค่ะ ขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ ให้เพิ่นไปก่อนซะ นี่อ่ะย่อยเพิ่นไปก่อนซะมันยาก ระวังนะคะรถบรรทุกเด้อ รถบรรทุกมามันจะลำบากเรานะคะ เอา สาวอินฟลู หันมาเลนสุดท้ายเด็กก็ดีให้กันนะเพราะว่าการเลนสุดท้ายคือยังไงก็บังคับขึ้นสะพานอยู่บนยังค่ำไปไหนไม่ได้นะคะเว้นแต่จะตกสะพานค่ะ เว้นแต่จะตกสะพานนะคะ นี่นะคะ ตรงไปจ้า เอารถคันนี้เสีย นี่บางบัวทองตามป้ายนี้เลยนี่ค่ะ ป้ายนี้เลยค่ะ นี่ขึ้นสะพาน2เลนเห็นไหม2เลนถ้าไปอยู่เลน3จะไปกรุงเทพนะคะ อันนี้คือทางที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ขึ้นสะพานแล้วก็ลงสะพานถ้ากับเขาขวาสุดก็ได้หรือเขาเลนกลางก็ได้นะคะอย่าไปเขาซ้ายสุดนะมันนี้เพราะว่าอย่างมันจะพาไปอยุธยาจ้า นี่นะคะ ทางก็ขรุขระนิดนึงก็ถือว่ารถติดนะคะมื้อนี้สังเกตปกติในมองนี้คือข้อสะพานรถสิติดหนักนะคะ ถือว่ามื้อนี้โชคดีรถบ่หลายค่ะ ถือว่าโชคดีนะรถไม่เยอะนะคะ น้องหญิงไทยบรรยากาศแยกวังน้อยแต่มันวังน้อยแยกวังน้อยมาอยากที่จะไปบางบัวทองนะคะ ผู้ใดอยากจะไปถูกต้องถูกวิธีกะตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ของแท้ของแท้นะคะ นี่หลังจากนั้นท่านก็พากันลงนะคะ ลงสะพานบังคับลงค่ะบ่ต้องห่วงว่าสิไปเส้นใดบ่ต้องห่วงค่ะ มันบังคับลงอยู่แล้วไปตามทางค่ะแล้วมันก็จะเข้าถนนกาญจนาเองนะคะ นี่แต่เสลงเดี๋ยวขึ้น เขาไปถึงถนนกาญจนาจังสิลงคลิปจังสิจบคลิปนะคะให้ถึงก่อนเดี๋ยวบางคนแบบว่าอ้าวคือพาบ่ไปหอดมองมันล่ะ เดี๋ยวลงไปอยุธยาบ่ได้นะคะเดี๋ยวจะบอกว่ามองใดจุดสำคัญใครแม่อีกมองหนึ่งค่ะ นี่ละมองนี่ละลงมาแล้วนะคะ อันพอได้เขาเล่นขวาเด็กกับเขาเลยนะคะ พอได้เขาบ่ได้ก็อยู่เล่นนี่ละค่ะแต่ว่าอย่าหลงกลนะ อย่าหลงกลป้ายนะคะเดี๋ยวไม่เข้าใจเรื่องป้ายนะคะ บางคนเห็นป้ายก็สิงงง งงงแน่นะคะพอรถบรรทุกส่วนใหญ่สีขึ้นขวานะคะ ขึ้นขวาคนขึ้นสะพานไปอยุธยาค่ะแต่เราไม่ได้ไปนะเราจะออกซ้ายไปเลย นี่ค่ะ มันจะมีป้ายเขียวบอกอีกรอบนึงนะคะ นี่หม่องนี้ละจุดไคลแม็กซ์อีกหม่องหนึ่งว่าคุณจะไปถูกหรือจะไปผิด พอลงสะพานได้ปุ๊บ สังเกตเลย นี่กาญจนาตรงไปอยุธยาบางปะอิน ออกซ้าย เฮาบ่ต้องออกซ้ายค่ะ เฮาตรงไปอย่างเดียวค่ะ นี่ อย่าไปหลงกลนะ เห็นว่าอ้าวบางปะอิน อย่าไปสนใจนะคะ เรามานี้แล้วเราดูป้ายบางบัวทองอย่างเดียวค่ะ เรามุ่งมั่นไปบางบัวทองเท่านั้นนะคะ นี่อย่าไปหลงกลนะคะ เขาเล่นก้างค่ะ นี่ สังเกตนะคะ เขาเล่นนี่ไว้ นี่เพราะว่าอย่างออกซ้ายไปมันสิกลับรถไปอันใหญ่อีกนะคะ เขาเล่นนี่ไว้ก็ได้ค่ะ นี่เห็นไหมเขาจะออกทางนี้เราไม่ต้องออกเราตรงไปอย่างเดียวค่ะ มานี่พอเฮาอยู่เลนนี่เดโปเฮาก็จะหาวิธีเขาเลนขวานะคะ พอเลนนี่จะเป็นรถบรรทุกแลน เลนขวาก็จะเป็นรถเล็กวิ่งนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เห็นป้ายตรงนี้ไหม นี่บางปะอินอยุธยานครสวรรค์ไปตรงไปนะคะจะไปภาคเหนือค่ะ แล้วก็ไปบ้านเราเนี่ยแหละ นี่บางบัวทองกาญจนาตรงนี้นะคะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ถนนเส้นนี้กสิพานสามโคกเนาะ สามโคกผ่าน บางใหญ่ ผ่านบางบัวทองบางใหญ่ บางไทรบางอะไรบางเยอะบางๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปทะลุถนนกาญจนานะคะเฮาก็เบิ่งไปนครปฐมเฮาก็ขึ้นสะพานไปนครปฐม หรือเราจะไปใต้แล้วก็ตรงไปกาญจนาไปถึงพระราม2ได้นะคะ โอเคค่ะ น้องหญิงลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวว่าดูไลฟ์สิซับซ้อนค่ะ เอาจบแค่นี้ถนนเส้นนี้กาญจนาทะลุพระราม2เลยทะลุกาญจนาไปเลยจ้ะบ่ต้องเลี้ยวซ้ายแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ